ก็สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้KoYUTDIYก็จะมารีวิวและก็ทดสอบการใช้งานของเจ้าสว่านตัวนี้กันนะครับ ซึ่งจะเป็นสว่านไร้สาย 68 โวลต์ของ Bonya นะครับ ซึ่งจะมี 3 ระบบสามารถเจาะไม้เจาะเหล็กและก็เจาะปูนได้นะครับ ในราคาหลักร้อยเท่านั้นเองเดี๋ยวราคาเอาไว้ผมจะบอกในท้ายคลิปนะครับ ภายในกล่องก็จะมีคู่มือและอุปกรณ์ทั้งหมด 28 ชิ้นนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นสว่านนะครับ ซึ่งจะทำมาในสีฟ้ารูปร่างก็สวยงามนะครับ ตรงนี้ก็จะทำด้วยยางสีดำนะครับ ช่วยในการกันลื่นทำให้เราจับสว่านได้แน่นกระชับมือนะครับแล้วก็ยังมีแบตเตอรี่อีก 2 ก้อนนะครับ เป็นแบตเตอรี่ 68 โวลต์นะครับ น้ำหนักก็ มีน้ำหนักใช้ได้นะครับ แล้วก็ยังมีแท่นชาร์จนะครับอีก 1 ตัว แล้วก็อุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้นะครับ ก็จะมีลูกบล็อกเบอร์ 5 นะครับ จนถึงเบอร์ 13 และก็มีดอกไขควงทั้งหมด 6 ดอกนะครับ 6 แบบ และมีดอกสว่านอีก 6 ดอกนะครับ แล้วเขายังมีสายอ่อนมาให้เราได้ใช้งานกันอีก 1 อันนะครับ ก็กลับมาดูที่เจ้าตัวสว่านนะครับ สำหรับการใส่แบตเตอรี่นะครับ ก็สามารถใส่ได้ง่ายนะครับจะมีล็อกอยู่นะครับ เวลาถอดก็กดตรงนี้นะครับ สำหรับเจ้าตัวสว่านนะครับ ก็จะมีฟังก์ชันการทำงานมาให้ 3 ระบบนะครับ ระบบแรกก็จะเป็นโหมดขันน็อตขันสกรูนะครับ โหมดที่2นะครับก็จะเป็นโหมดสว่านนะครับ ใช้เจาะไม้เจาะเหล็กนะครับ แล้วก็โหมดที่ 3 ก็จะเป็นโหมดกระแทกนะครับ ใช้ในการเจาะปูนนะครับ ส่วนในโหมดขันน็อตขันสกรูนะครับ ก็จะมีให้เลือกแรงขันทั้งหมด 18 ระดับนะครับ speed การใช้งานก็จะมีมาให้ด้วยกัน 2 ระดับนะครับ ระดับ1นะครับ จะมีความเร็วอยู่ที่ 500 รอบต่อนาทีนะครับ ส่วนระดับ2นะครับ ก็จะมีความเร็วอยู่ที่ 3,000 รอบต่อนาทีนะครับ ซึ่งเราสามารถ control ช้าหรือเร็วได้ตามน้ำหนักมือที่เรากดนะครับ ส่วนปุ่มนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มปรับ หมุนซ้ายและก็หมุนขวานะครับ ถ้าหากว่าปรับมาตรงกลางนะครับ ก็จะเป็นการล็อกไกนะครับ และสว่านตัวนี้ก็จะมี LED ส่องสว่างด้วยนะครับ ช่วยให้เราสามารถทำงานได้ง่ายในที่มืด รู้สึกจับถนัดกระชับมือดีนะครับ น้ำหนักระหว่างตัวแบตและก็ตัวสว่านนะครับ มันจะ balance กันนะครับ ไม่ หนักข้างในข้างหนึ่งไปเยอะเกินไปนะครับ ส่วนหัวจับที่ให้มาตรงนี้นะครับ ก็สามารถจับดอกสว่านได้ใหญ่สุด 10 มิลนะครับ หรือว่า 3 หุนนั่นเอง เดี๋ยวเราไปทดสอบใช้งานกันเลย เดี๋ยวมาลองขันสกรูกันดูนะครับ อันนี้เป็นสกรูขนาด 1 นิ้วนะครับ ก็ขันได้จมนะครับ เดี๋ยวลองสกรูที่ยาวขึ้นนะครับ ตัวนี้เป็นสกรูที่มีความยาว 2 นิ้วนะครับ เดี๋ยวจะลองปรับความแน่นขึ้นอีกนิดนึง ขันได้จมเลยนะครับ ผมลองหาสกรูที่ยาวที่สุดที่ผมหาได้เลยครับ อันนี้เป็นสกรู ยาว 3 นิ้วนะครับ ได้ตัวขึ้นสนิมมา ขนาดสกรูขึ้นสนิมก็ยังขันได้ดีนะครับ มาลองดูเจ้าน็อตขันหลังคากันบ้างนะครับ ก็มาลองขันเหล็กกล่องกันบ้างนะ ก็ขันได้ไม่มีปัญหานะครับ ไหนลองตัวที่ยาวขึ้น เดี๋ยวลองขันน็อตยึดหลังคากันบ้างนะครับ น็อตยึดหลังคาก็ผ่านฉลุยนะครับ มาดูโหมดที่2นะครับโหมดเจาะนะครับ โหมดเจาะก็ทำได้ดีนะครับ เดี๋ยวจะลองใช้ดอกใบพายดูบ้างครับ อันนี้ดอกไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะ ก็ลองเจาะเหล็กกันนะครับ เจาะเหล็กก็ทำได้ดีนะครับมาลองดูดอกตับเจาะตับตัวนี้นะครับอันนี้เป็นขนาด M10 เจาะทับก็โอเคนะครับ ใส่ดอกขัดก็ผ่านฉลุยนะครับ มาดูโหมดต่อไปนะครับอันนี้เป็นโหมดเจาะคอนกรีตนะครับ อันนี้เป็นดอกขนาด10 มิลนะครับ ผมจะเจาะที่ความลึก5 เซนติเมตรนะครับ เจาะคอนกรีตก็ทำได้ดีนะครับ รีวิวที่ดีก็ต้องมีราคานะครับและค่าตัวของเจ้าสว่านตัวนี้จะอยู่ที่600ต้นๆนะครับสามารถหาซื้อได้ใน Lazada และก็ Shopee นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อเอาไว้ให้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับสามารถกดดูได้ที่รายละเอียดใต้คลิปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้ และจากที่ผมลองใช้งานเจ้าสว่านตัวนี้ครับก็รู้สึกประทับใจนะครับสำหรับราคานี้600ต้นๆนะครับแต่ให้แบตเตอรี่มา2ก้อนจะสามารถเจาะปูนเจาะคอนกรีตได้นะครับแบตเตอรี่ก็มีน้ำหนักนะครับข้างในก็ใส่มาให้เต็มเลยนะครับไม่ได้ว่างๆโล่งๆนะครับ ก็ถือว่าคุ้มมากนะครับสำหรับราคานี้กับเจ้าสว่าน Bonya 3ระบบนะครับ68 โวลต์ตัวนี้นะครับ ก็หลังจากที่เจ้าสว่านตัวเก่าที่ผมใช้มานานพังไปนะครับเวลาจะทำอะไร ที่ต้องมีการเจาะการขันโดยเฉพาะการขันน็อตและก็สกรูผมรู้สึกว่าเหมือนอวัยวะของผมขาดหายไปสักอย่างเลยและงานก็ทำออกมาได้ช้ามากผมจึงมองหาสว่านไร้สายตัวใหม่นะครับก็เลยได้ตัวนี้มาช่วยในการทำงาน ทำให้ผมสะดวกสบายและก็ทำงานได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่ชอบวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับ KoYUTDIY ด้วยนะครับและก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับคลิปใหม่ๆจาก KoYUTDIY นะครับเวลา KoYUTDIY ลงคลิปนะครับสำหรับการรีวิวครั้งนี้นะครับก็ต้องขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ